Yeah.
เบิ่ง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 น้ำไปผู้ผู้ผู้เร็ว
ใช้ข้างหน้าเอาบ่ ใจเด้อเอาบ่
บอ
สนามบ่จ้าสนามบ่บ่าวเออสนามบ่อ้าย
มันอยากตั้นพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหลายปีแฮง
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ก็เลยพยายามพยายามแท่งถอดถอดแท่งถอดแท่ง เพื่อให้น้ำมันไหลสะดวกพี่น้องเอาน้ำเข้าหน้า จักแม่ช่างว่าแล้วก็ยิ้ม
สิสิยิ้มอีสังเจ้านั่นน่ะ
ได้เหยื่อแล้วตอนนี้ เหยื่อหอยสลี
เอาปลาซ้ำดิ
<laughs>
พอดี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 
โอ้
เดี๋ยวเมียไปเบิ่ง
อย่าหาตัวหลาย
ห่วย ยูทูบ ออกทั่วโลกแล้วเนาะ
วัน สบายดีพี่น้องกับทุกท่านสบายดีเด้ออ่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับ คำแสง บ้านนาแล้วก็พ่อดุลเนาะแล้วก็พ่อ
คุณพ่อ
สวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อเสียหน้าปังหน้าแซงอะไรเนาะ
น่าแซงแล้วล่ะ
เอาลูกๆมาซอยลูกๆก็มาวางวางเวียกพอดีช่วงนี้เพราะว่าทางบ้านก็แล้วเวียกแล้วขึ้นมาซอยพ่อเนาะ
อืม เนี่ย
สิมาตั้งเครื่อง สูบน้ำไปหน้าหน้าเนาะพุ่นเห็นบ่ มันก็จะไกลเติบประมาณ สามสี่สิบเมตรพุ่นแหละ ประมาณสามสามสิบเมตรเนาะ ไกลเติบพี่น้องมาลองเบิ่งว่าเฮาตั้งเครื่องนี่มันสิโอเคบ่มันสิได้บ่ ผู้ช่วย
ว่า
ผู้ช่วย
<laughs> มอบเลยค่ะ
ท่านได้หวัดดีนำอยู่
ครับครับครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
<laughs> อยู่ฝั่งไทย
ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ออกทั่วโลกเด้อ
มาซอยพ่ออันเฮ็ดหน้าหน้าแซงเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดหน้าแซงสิตัดหญ้าตัดหยังหลายอย่างเติบอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้อง ตั้งเครื่องสูบน้ำไปก่อนเนาะว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้อง
เออมันมาจัดได้จับปลาน้ำปลาหลายดีดิ
คุณพ่อว่าในเครื่องนี่ประมาณ
อีหลี
สิบยี่สิบเครื่องเนาะที่เขา
อย่างต่ำยี่สิบ
เขาอ่านสูบน้ำขึ้นไปจาก
ขึ้นไปหน้า
อันนี้เป็นเป็นน้องหรืออิหยังพอเขาเอิ้นจังได
น้องเดียว
น้องดู
น้องหยังป่ะ
กุดลมกุดลม
พุดลมบ่ซั่น
กุดลุมเนาะใหญ่ที่สุดพี่น้องผู้
กุดลง
สุดเสียงหูเสียงตาไปพูด ใหญ่ที่สุดใหญ่แห้งอีหลี
แต่ว่าประมาณเดือนนึงมาจับปลาซอยกันมากินปลาน้ำกัน
อ่า
ปลาไหลแห้งอีหลีพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งคำแสงสิไปเอาเบ็ดมานั่งตึกอยู่นี่แหละ
แต่มือไม่พละ
มือไม้มือไม้มื้อนี้ตัดหญ้าแต่ยังบ่แล้วง่ายดอกตัดหญ้ายังก็ยังหลายมื้อเติบอยู่ดอกเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าก็ ช่วงเช้าเมื่อยพักเที่ยงยังก็สิมานั่งเล่นอยู่นี่กินข้าวอยู่นี่เนาะตึกเบ็ดพี่น้องเครื่องเฮาก็ตั้งไว้นี่เลยพี่น้องมา
อ่า
เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเบิ่งว่าน้ำมันสิไปบ่
<laughs> เดี๋ยวมันสีดงขึ้น
เออ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ว่าสิเป็นจังได
โย
เอา ดึงไหนก็ดู
ดูดครับขึ้น
น้ำมันตีเขา
มันดูด
น้ำมันดูดเข้าไป
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้แค่ดึงแห้งเลย
เออเตียงเหนียมเนาะ บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งน้ำไปผู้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  เอาซื่อๆเด้อ บ่ได้โคตรอันอันนั้นก่อน จับไป
ไปแล้วไปแล้ว
ตัดเลยตัดเลย
หอดอยู่บ่
ตรงดึงไปตรงตรงดึงตรงตรง
โย ไปแล้วไปแล้ว
ดึง
โอ้ มันหนักแล้ว ลึงมาเลย นั่นแหละบ่ ออกบ่เนาะ ตัดหน้าฝนเนาะ ก็ดีบ่นี่ ออกแล้วพี่น้อง ว้า
โอ้มันเซ็กซี่ อันนี้ยังบ่ทันได้ปรับเด้อพี่น้องเอา ว่าน้ำมาเบิ่งก่อนบ่น้ำมาบ่เนาะอันนี้เราบ่ทันได้ปรับว่า
ลองเครื่อง
ตั้งเครื่องให้มันแน่นอนบ่ทันได้คักนะ เบิ่งเพราะว่า
อืม
ว่าน้ำมาบ่เราตั้งเครื่องถูกบ่หรือว่าปั่นลงคืน
<laughs>
โอเคพี่น้องมาอยู่
โอเคอยู่เนาะ
ฝีมือล้วนๆคำแสงมันน่าพี่น้องเรื่องแบบนี้ก็
ครั้งแรกได้นี่เนาะจะว่าเคยเฮ็ดได้นี่เนาะ
ฮะเคยอยู่เคยสูบน้องสูบนั่นอยู่
บ่
บ้านนาก็ยังว่าพวกนี้มันจิบจิบ
ว้า ย
คันว่าคันว่าในเมืองก็เฮ็ดบ่เป็นคันว่าแบบ
บ่เป็น <laughs> อันน่ะ
ตั้งจักตั้งหยังอยู่ในเมืองอันนี้ตั้งเครื่องสูบน้ำซื่อๆจิบจิบพี่น้อง
ไป
ไหนก็บาดไหนก็
ตอนนี้คำแสงก็ สิได้ขุดอันนี้ผ้าเนาะ
อยู่คนเดียวนะคะ
ขุดอันนี้ อยู่คนเดียวบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปกลับเร็วๆ
เสื้อแขนยาวบ่ ใจได้เอาบ่
บอ <laughs> เอาเต็มร้อย <laughs> สี่ยังอีกเลย <laughs> กะสิคำแสงสิเป็นคนเผาหรือว่าสิขุดอันนี้เนาะ ขุดหล่องทางจักหน่อยพี่น้องขุดหล่องทางอันพ่อสิเอาอัน งูเขียวลง เอางูเขียวเอาท่อน้ำนี่แหละพี่น้องท่อน้ำเขียวนี่แหละ แล้วท่อน้ำลงเนาะแล้วก็พ่อ บ่ให้รถมันเหยียบอย่ามันแตกเนาะลงแล้วเอาใหม่ปกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวจะขุดลงจักหน่อยเนาะตอนนี้ใส่น้ำไว้ให้มัน ให้ดินมันเกินน้ำไปก่อน น้องลาดกับพ่อแล้วก็ อันนั้นเมื่อเนาะเมื่อบ้านไกลอยู่พี่น้องประมาณหลายกิโลเติบอยู่ นี่คำแสงอยู่นี่ผู้เดียว ลืมบอกให้น้องรัดเอาเบ็ดมา มื้อหน้าบ่ ปลาลายแห้งอีหลีพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวคำแสงสิขุดอันนี้ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เร่งเครื่องเนาะบ่ทันได้ไปเบิ่งคักแน่คำแสงก็ แต่ว่าน้ำ เข้า หลายเติบแล้วฮอดพุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวสิสิเร่งเครื่องให้ น้ำมันมาไวกว่าเก่าเนาะ ติดตั้งเองพี่น้อง เป็นครั้งแรกของคำแสง เพราะว่า พอเราก็เฮ็ดบ่ได้เนาะแต่ก็พอโดนเราก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดบ่เป็นนั่นน่ะ ปีนี้ก็เลย วางเวียกแน่ พอเพิ่นมาเฮ็ดซอยพอนำนำมาถ่ายคลิปนำอะไรพี่น้องอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ร้อย แม่นบ่วะอยู่ร้อยเอ็ด อยู่พนมไพรพี่น้อง เดี๋ยวคำแสงสิขุดอันนี้ก่อนเนาะ ขุดอันนี้ก่อน เดี๋ยวสิถ่าเบิ่งน้องรัดบ่ฮู้ว่าน้องรัดสิมาหรือบ่เนาะเพราะว่ายันบ่จักทางมันไกลแฮงอีหลีพี่น้อง ก็จะให้น้องรัดขี่มอเตอร์ไซค์มา ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มาก็สิแรงๆเดี๋ยวสิโทรให้ มารับเอาเนาะ ให้ผู้ช่วยมารับ
สนามบ่จ้าสนามบ่บ่าวเออสนามบ่อ้าย มีเด้เอ็มร้อยมอนเตอร์มีเด้
เร็ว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  ไปเร็วเร็ว
บ่ซื้อบ่นี่
เป็นรถเข้ามาแล้วไปไป มา
เป้ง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 
ได้รถเอ็มมาพี่น้อง
ขี่จอดขี่จอดอยู่
ขึ้นเลย
เขาขี่บ่อยากเป็น
เอ้า โอ้ทอกระทอแต่งไงพี่น้อง
เป้ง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 พี่น้อง ว่ายใส่อันนั้นใส่เบรก
ให้พูดเลย
ซื้ออันนี้มาให้ อันนี้ของหนู อันนี้ของพี่ อันนี้ของหนู
เอ็มร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ไม่มีสปอนเซอร์
คำแสงขุดบ่ไหวแห้งพี่น้องขุดจน
บ่ได้บ่
มือสิแตกเลยพี่น้อง
มันแข็ง
บ่ได้ก็เลยได้ได้บ่เลิกปานใดก็เลยเอาส่ำนี้ซะห้องเอาไม้ดามเอาทั้งข้างเอาดินห้องเอาเนาะพอให้รถเพิ่น
บ่ได้
แล่นไกลพอได้เอาฮะพี่น้องก็สิเอาไม้เอาหยังอ่าอ้อมเอาดินถมข้างจักหน่อยเนาะให้มันอันน่ะ
ที่ขึ้นได้
ได้จังนั่งพักผ่อนกินข้าวกินน้ำเนาะเพราะว่าถือข้าวออกมาอยู่เฮาถือข้าวมากินอยู่
เบิดมื้อเฮามื้อนี้พี่น้อง
แม่น
ให้กำลังใจนี่ห้วยบ่เอาบ่
บ่ บ่ตั้งใจนะอย่าเบิ่งนี่อย่าเบิ่งนี่เสื้อมันจุดเปียกมันขี้ดินมันเปื้อนหน้าเขานี่มันเปื้อนจะบ่ได้เบ็ดมาให้ขอ
เออลืมมื้อหน้าเฮ็ดเวียกก่อน มื้อหน้าแบบชิลๆเราก็ถือครกถือสากออกมานำ
ครับพี่น้องเดี๋ยวคำแซงเฮ็ดอ่านี่ต่ออีกเนาะพี่น้องจังน้อยเนาะแล้วจังไปนั่งพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะโอเคไป
แดดเราก็ฮ้อน ไป
เมื่อยโคตรเมื่อยเลย
ให้กำลังใจเนาะแรง
สาดหน่อยสาดแหน่ก็บ่มาปู
นี่เด้ค่ะ
มามามามันก็เมื่อยก่อนเดี๋ยวสิขุดขุดบ่ขุดทาก่อนเดี๋ยวจะนอนค่อยเปลี่ยนโอ้ยพี่น้องเมื่อยแห้งเลยเก็บ <coughs> เก็บหัว <laughs> ตีนคอตีนเปื้อนมีขนมข้าวต้มอีกพี่น้องบ่ขาดขนมรัดแล้วบ่ขาดอย่างนี้มักซิดามักซิดา
กระทัน
มักกะทันหยอกซื่อๆโหเห็นบ่พี่น้องถ้าน้องรัดแล้วบ่ตกโชว์แล้วนะนี่เมื่อยตอนนี้ขุดไปเรื่อยๆเนาะพอมันเลิกได้ที่แล้วก็เอาอะไรงูเขียวลงงูเขียวลงแล้วจังหาสถานที่นั่งเศร้าเมื่อยพอเศร้าเมื่อยแล้วตัดหญ้าต่อพี่น้องเพราะว่าเอาจากตัดหญ้ามาพอบัญชีนี่แหละจะให้ตัดตัดไปเบิดนี่เลยพี่น้องหกคักหกแน่อีหลีพี่น้องตายโลดเบิดเดือนเบิดเดือนนี่ <laughs> เบิดเดือนพอดีบ่ได้ไปไสจะว่าสิแล้วง่ายบ่นี่
อะ
พอดีอันเข้าดาวนี่จวด ไปเลยพี่น้อง
ผู้ใดสิเอาไปกินน้ำก็ไปในเด้อพี่น้อง
ใครอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะมิตรไกลชิดมิตรไกลเคียง อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อเข้าดาวเด้อพี่น้องปีใหม่ ต้อนรับแน่ <laughs> ยินดีต้อนรับแน่เด้อพี่น้อง
ตีนจะคือเปื่อนเว้ย
สิหาทางไปเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดดอกเบี้ยงานนะก็สิถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยซอยคุณพ่อไปนำ
อ่าแม่ เฮาก็คือ <laughs> มาซอยงานพี่น้องบ่แม่นสิทำงาน
แม่นมาหามามาหาซอยงานงานเฮาก็คือถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องนี่ก็คืองานเฮาเฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
อืม แค่เฮาย้ายสถานที่ถ่ายคลิปซื่อๆ
แม่นซอยพอซอยไปซอยว่าสิไปซอยลูกชายเราบ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่เนาะก็นี่แหละพี่น้อง
เบิ่งก่อน
เราใจดีเราก็ให้เงินซื้อนั่นซื้อนี่พอได้กิน
อืม พอได้
เฮาก็ซอยเนาะฮักแพงรู้จักฮักแพงมาหาพ่อเราก็หลายเทื่อแล้วพี่น้อง
แม่นแต่ว่าเราก็
แม่น
คือสิได้อยู่โดนอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่แล้วง่ายเนาะ
แม่น โอ้หญ้าหลายแฮงปานนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วพี่น้องเห็นบ่
สิบกว่าปีแล้วมั้ง
หลายปีแฮงเนาะ บ่แม่นแต่นี่ได้พี่น้องพูน
เออใกล้
สิบเจ็ดไร่พี่น้องคิดเบิ่ง สิบเจ็ดไร่อันนี้แค่สองไร่เองได้นี่ แต่ว่าต้องตัดเบิดคือเก่า
ตัดเบ
เจ็ดไร่พูนเขาไปพูนเนาะ
ิดโอ้โหกกไม้ใหญ่หมด
น้ำนี่ก็สูบอยู่ประมาณน่าจะประมาณสามมื้อสี่มื้อสูบน้ำเนาะ
แม่น
สูบน้ำ เฮาก็สิประจำอยู่นี่ล่ะเพราะว่าคุณพ่อเราสิหนีอีกพี่น้องนี่สองสามมื้อเราสิหนีเฮาก็
อืมเดา ไปกรุงเทพ
สิดูแลให้เราอยู่นี่แหล้วเนาะดูแลให้เราอยู่นี่แหละพี่น้อง หาเงินไปเรื่อยๆหาเงินไปเรื่อยๆถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่แหละพี่น้อง ไปพอได้มีรายได้แน่ อายุเฮาก็บ่แม่นน้อยๆเลยพี่น้องหลักสอง ก็เศร้าสี่เศร้าห้าแล้วเนาะสู้พี่น้อง
หืมยังก็สี่สิบห้าอยู่
แหมคอยเศร้าหาเด้ โอ้ยังอีกวันที่ห้าเดือนหกเดือนหกโอ้จังสิเศร้าหกปี อันนี้ยังเศร้าหายังอ้อๆอยู่พี่น้องแต่ว่าอยากหาเงินซื่อๆ
ของรัฐ <laughs> อ้อๆกล้าเว้าอ้อๆน้องรัฐก็เดือนหน้าเด้อเด้เนี่ย
ก็สิบ่ได้ยังดอกเดือนหน้าก็
แฮะ
เพราะว่าถือช่วงอันนี้พอดีเนาะ นะพี่น้องเดี๋ยวนางพักผ่อนหันบอกให้ขุดเมื่อยเลย
มันออกเด้ก็เฮ็ดให้แหน่ติ
โอ้อ่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดดำดำจกให้เพิ่น
เดี๋ยวบ่เฮ็ดให้ ยามแลงค่ำลง น้ำสั่น โอ้บ่ได้ซ้ำน้ำฉันได้ผ่าน ใจ ดีใจอยู่บ่นี่
หืม ก็คือ <laughs> เปลี่ยนที่ใหม่เลยพี่น้อง พอดี
พ่อบ้านบ่
พ่ออันคนเคยเช่าเฮ็ดนาอยู่นี่ แล้วเขาเพราะว่าเจ้าของนาคือคุณพ่อเนาะเราบ่ได้ เราบ่ได้เฮ็ดโดนหลายปีเป็นสิบปีเลยพี่น้องเราบ่จื้อบัดนี้แต่ว่าเราเองเป็นคนนั้น
คนฟังพอ
แม่นขุดทางทอเนาะแต่เราบ่จื้อเราว่าวางหันเนาะก็พากันเฮ็ดแต่เช้าพุ่นพี่น้อง
จนว่า
พอดีมีคนเซาหน้ามาใกล้มาวังยาววังแรงเนาะเลยหูว่าทอแท้ๆจริงอยู่พี่เนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ขุดพี่น้องทมขึ้นทางนะจนมือแตกเบิดขุด
น้องรัดก็จนว่าเลือดอิหยังเกาะเลือดหุ่มห่อ
พอดีหูเนาะเรามาบอกเราเราเซาเฮ็ดหน้าวังสองสามปีก่อนเนาะเราเคยเซาก่อนเนาะก็เลยหูเนาะหูก็เลยย้ายรถไถใหม่รถตอกใหม่แล้วก็ย้ายบอล
สี่ปีเล่น พอ
โปมน้ำใหม่เนาะ
อ่ะ
ดูดน้ำใหม่พี่เนาะ
นักเติบพี่น้อง <laughs>
สองคนในบัดนี้บ่มีไผกับน้องรัดเนาะพอแล้วก็อันนั้นบ่ได้
แม่ น้องรัดก็หมดจุกจนสิหย่อนพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อ่ะทางอ่ะทางอ่ะ
มันอยากตั้นพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหลายปีแฮง
งัดทาง งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ก็เลยพยายามพยายามแท่งถอดถอดแท่งถอดแท่งเพื่อให้น้ำมันไหลสะดวกพี่น้องเอาน้ำเข้าหน้าจังแม่ช่างว่าอะไรกันเนี่ย
สิสิเยี่ยมอีสังเจ้านั่นน่ะอ้า
เอาน้ำเข้าหน้ากันยัง
เออก็เอาน้ำเขาหน้านี่แหละเขาว่าเอาน้ำเขาหน้าพี่น้องแม่นตัวเออ
พยายามถอดแท่งถอดแท่งมันก็เริ่มแห้งเนาะมันตั้นมันก็เวลาน้ำมันไหลตลอดเดี๋ยวมันก็สิเซาะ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 พวกอ่าอุดอันออกทีละเล็กทีละน้อยเนาะมันแล้วมันก็สิอันนั้นเองมันเนาะโอ้ยมืออันนั้นโพกเลยลี
มันก็สิสะดวกเอง
บอลอ่ะบ่ได้เมื่อยซ้ำแต่เช้ามาเนาะ
นี่เด้เตียงเด้ แนวขึ้น
คันอ่าเห็นแต่เช้าหูแต่เช้าบ่ได้เมื่อยปานนี้เนาะเพราะว่ามีคนจับซอยมื้อเช้า
แม่ ได้ได้ได้ปานนี้เนาะ
บ่ได้เมื่อยขุดอีกพี่น้องได้ตัดหญ้าอีก
อืม
แต่ว่าบ่ได้ตัดซ้ำมื้อนี้เพราะว่ายังสิตัดหญ้าอีกพี่น้องเนาะเด้มันก็เริ่มไล่แห้งแล้วพี่น้องพี่น้อง
อืม เจ้าก็ต้องได้สอนข้อยแล้วตัดหญ้าตัดหยัง
บ่เจ้า
เอง
เป็นกำลังใจให้ข้อยก็พอ
ว่าเราสิจุบแล้วว่าให้จุบ
บอกให้จบนะให้ยื่นเป็นกำลังใจให้ก็พอ
<laughs> ยืนเยี่ยมให้กำลังใจวะ
สิมาจบมาจิบอิหยัง
แม่ก็อยากจุบแต่เนาะผัวตัวเองเนาะเจ้าก็ได้
บ่ถ้าจบบัดเดียวไปเลย
<laughs> จุบบัดเดียวมีถ่ายจุบบัดเดียวอีก
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นอีกจักหน่อยว่าสิตึกเบ็ดว่าบ่ได้ตึกซ้ำพี่น้องเพราะว่ามันค่ำมื้ออื่นพุ่นแหละจะสิตึก
มัน ห้าโมงเย็นเลยเด้นี่พี่น้องง่ายแล้วพี่น้องอู้งอกเนาะมันงอกอยู่นี่เนาะ
ฮะฮะก็มันเห็นเจ้าของ
ไป
ไปยัง
<laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่าพี่น้อง
วิธีเอาได้บ่งัดใส่ตัวนี้
ไป เออเออเออ มาตัวนี้หันเฮาบ่ได้ทางหยาเลยพี่น้องอุ้ยอ่างเบิ่งมันอ่างพี่น้อง
โอ้อันนี้คือว่าบ่แห้งยามันยาแห้งกว่านี้
บ่ โอ้ยจนมันโดนเห็นหอยมันโดนพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ย
นี่อันนี้คือปากท่อพี่น้อง เนาะ
ปากเจ้าอยู่ไหน
เพราะว่า Khamseng เอาไม้สูงยามันก็สิไหลแห้งแน่มันก็เลย
ได้ลง
บ่หล่นเนาะเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นจ้าเห็นเห็น้จ้า
โอ นี่คือปากท่อพี่น้อง
ตัว
เงา เงาคนพบใหม่
บ่ได้ทางหญ้าออกเนาะ
บ่ทางไม่เห็นใดคนสิลาก
จนผัวข่อยแก้มแดงพี่น้องเอ้ย
ไป ไปหน้านางเช้าเมืออยู่พุ่นเลย
แก้มแดงเอาไป
หาเหยื่อตึกเบ็ดก่อน
โอ้ยนั่งเข้าเมื่อยซะอยู่สินั่งตึก
เอ้าจะนางเช้าเมือที่ไหน ตึกเบ็ดก็นั่ง ต้นคูน
บ่คือบ่เคยเห็น
บอกที่ผ่านตาเห็นบ่โหอยู่ไส
ฮัม ปลาไล่ละมั้ง
เขามา ตึกเบ็ด มันกินเอง
บ่ นี่โลกมอไซค์ลองมากินมาที่นี่อยู่นะ
<laughs> อยู่แล้วมาใส่เนาะ
ที่เราเบิ่งหาหาอัน
มีข้าง
ต้นคูน
นี่แน่ๆละ เอาใส่เลย
หมากเป็ด หมากเป็ดสิบ
เดี๋ยวปลาดุกสู้กินเด้อ
ยังทันได้ใส่
อันนั้นลองมึงซื้อๆว่าเขาดึงนะได้เนาะ
พอเป็นปลาใหญ่ปานนั้นเนาะ
ปลาดูแท้ปลาดูแท้
ปลาลายแห้งอีหลีพี่น้องปลาโดปลาคอเนาะปลาคอใหญ่บ้านเฮากับปลาคอ เนาะว่าสิเป็นจะได้พี่น้องเดี๋ยวมา
ปลาช่อนปลาช่อน
เออปลาช่อน
ปลากลางไม่ใช่ปลาช่อน
บ้านเฮาเอิ้นปลาคอ
อีสานปลาคอกัน
ในกวดมันเห็นบ่ฮู้
ปลาตาก็ใจไปของก็จะเป็นละ อีสานกับปลาคอ
ภาษาไทยก็ปลาช่อน
น่าจะปลาดูน่าจะปลาชะโด
ปลาสะโดตัวใหญ่
ปลาดูบ่ฟังคนอื่น
ประมาณโตละ
นี่อันปลาโดคือกัน
โตละโตละสองสามโลพุ่นแหละพี่น้องเห็นมันขึ้นอยู่ อันนี้ก็สงสัยว่าลูกมันบอกว่าปลาลูกคอกนั่นแหละลูกมันบอก
นะ ลูกปลาดูก็ข้างเลย
เพราะว่ามันยิ้ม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 อยู่มันเป็นแบบ
ยิ้มเป็น
มันเป็นหมู่อยู่อยู่เป็นหมู่ แต่ว่าตอนนี้บ่มีเหยื่อ แต่ใจรถอยู่ไส ในกระเป๋า
หอยแถวกระเป๋า
เดี๋ยวสิขี่เลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลง
เอาน้ำมัน เติมใส่ในเด้อ บ่มีน้ำมัน
ได้เหยื่อแล้วตอนนี้ เหยื่อหอยสลี เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยส่งมันบ่ดี
ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าส่งอยู่บ่ โอ้ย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 
แห้งไม่แห้งเอาปลาคำนี้
<laughs>
พอดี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 
เดี๋ยวเรานั่งชิวๆพี่น้อง
ไม่มีหลอนเลยเนาะ ไม่มีหลอนเลยเนาะ
มันจะได้อย่างเดียว
ก็ต้องอัดก็ต้องอัดก็ต้อง
บ่ได้ซื้อตัวอันต่อใหม่เลยนี่ หักเกะลงเลย
แนมแนมแนมโอ้ขึ้นตัวใหญ่ครับ
บ่ได้ซีดไปเบื้องพุ่นเนาะ
เออมันมีมันมี แนมสายเบ็ดแนมสายเบ็ด
บ่ได้เมื่อหลายแล้ว รังโฟมมีบ่
หึ
รังโฟมแม่ปู
อีกุ้งก็หลายคักขึ้นน้ำทอโป้ม ปลายแห้งอีหลี
บ่ได้ไปห้องแล้ว
กุ้งไซกุ้งนี่หน่อยหน่อยที่ไซน่ะหลายแห้งอีหลี
ไว้
เต็มเลย
เอาเอา
เอา
เอาบิง
เอาแงงเอาหยังไปห้องเอาเนี่ยโอ้ยซ้ำสิกิน
เอาที่
แยงมาสิ
ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว เมื่อยแต่จอเมื่อยแต่ยามเลยพี่น้อง บ่ถือบ่กิน เราต้องเอาเหยื่อหยังวะใส่พี่น้อง อันนี้เอาเหยื่อหอยเนาะเหยื่อหอยอ่าเชอรี่ เดี๋ยวมื้อหาเหยื่อดีๆมาพี่น้องเนาะลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังได แล้วเพราะว่ามื้อนี้มัน บ่ทันแลกเฮ็ดเวียกอิหยังมันก็ค่ำแล้วเนาะจังมาหาใส่ยาเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาใส่กันเบิ่งพี่น้อง นี่แหละน้องรัฐก็กลับเลยพี่น้อง กลับกับแม่เนาะจนนั้นก็สิกลับคือกันพี่น้องค่ำๆ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง บาย ปลาลายแห้งอีหลีพี่น้อง ว่ามันขึ้นบุบะบุบะบุบะ มีแต่ใส่ระดับสองโลสามโลขึ้นไปเลยพี่น้อง ปลาโดปลาซ่อนปลาคอปลา ปลาปากปลานิ่นก็น่าจะมีเบิดเลยพี่น้อง